และหนึ่งเทราไบต์ความจุสูงสุดจบที่ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ไปที่ สวัสดีครับทุกคนพบกับ Idea Tomorrow นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตราคา iPhone สิบห้า กันนะครับ หลุดทั้งกล่องหลุดทั้งราคามานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าราคา iPhone สิบห้า ต่างจาก iPhone สิบสี่ Series ซึ่งออกมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปอัปเดตราคา iPhone สิบห้า Pro แล้วก็ สิบห้า Pro Max กันนะครับ เรามาพูดถึงความจุเริ่มต้นก่อนหน้านี้นะครับ โดยข่าวก่อนหน้านี้นะครับ หลุดออกมาว่าความจุเริ่มต้นจะไปเริ่มที่ สองร้อยห้าสิบหก จิก ซึ่งถือว่าเริ่มต้นที่ความจุสูงมากๆ รวมถึงราคาด้วยนะครับ แต่ข่าวล่าสุดนะครับที่หลุดออกมาเนี่ยมีการยืนยันจากสำนักข่าวเทียหนึ่งครับว่าความจุเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ โดยเทียหนึ่งของเรานะครับ Mac Rumor นะครับก็ทวิตบอกนะครับว่าความจุเริ่มต้นเนี่ย Apple จะเริ่มต้น iPhone สิบห้า Pro ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ส่วนแรมเนี่ยหลายกระแสมากเลย ตอนแรกบอกว่าจะให้มา หก จิกนะครับ แต่ Mac Rumor รายงานออกมาว่า Apple จะใส่แรมมาถึง แปด จิกนะครับ ซึ่งแรม แปด จิกเนี่ยตอนแรกบอกว่าจะใส่ใน iPhone สิบห้า Ultra เท่านั้นนะครับ ข่าวล่าสุดนะครับ รายงานออกมาว่าจะใส่แรม แปด จิกก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เช่นเดียวกับ nine to five Mac ครับ ได้อ้างอิงถึงสำนักข่าวบูมเบอร์ครับว่า iPhone สิบห้า เนี่ยนะครับจะมีขอบจอที่บางลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี่ก็คือบางจาก iPhone สิบสี่ Pro แล้วก็ Pro Max นั่นแหละครับ Apple Hub นะครับก็ได้รายงานไปในทิศทางเดียวกันแหละครับว่า iPhone สิบห้า Pro แล้วก็ Pro Max นะครับจะเริ่มที่ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ไปจบที่ความจุสูงสุดคือหนึ่งเทราไบต์มาพร้อมกับแรม แปด จิกนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องราคาที่ทุกคนรอคอยกันบ้างนะครับว่า iPhone สิบห้า เนี่ยราคาจะเท่าไหร่กันบ้าง เริ่มต้นกันที่ iPhone สิบห้า Pro ครับความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเปิดมา สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทขึ้นมา สองพัน ครับ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก จิกขยับขึ้นไปเป็น สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ห้าร้อยสิบสอง จิก ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย และหนึ่งเทราไบต์ความจุสูงสุดจบที่ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ไปที่ iPhone สิบห้า Pro Max กันบ้างนะครับ ความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกราคาเริ่มต้น สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ก็ขยับขึ้นมา สองพัน ครับ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าร้อย แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง จิกะไบต์ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และความจุสูงสุดนะครับหนึ่งเทราไบต์ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าร้อย บาท โอ้โห ก็ถือว่าสูงมากทีเดียวเลยนะครับ ความจุเนี่ยขยับขึ้นรุ่นละ สองพัน ยกเว้นตัว ห้าหนึ่งสอง นะครับ ที่ไปหนึ่งเทราไบต์ตัวนั้นราคาจะโดดนิดนึงครับ ในส่วนของรุ่นปกติรุ่นธรรมดา iPhone สิบห้า แล้วก็ สิบห้า Plus นะครับ คาดว่าราคาเนี่ยจะบวกลบอยู่ประมาณ สองพัน บาทไม่เกินนี้นะครับ ราคาก็ถือว่าขยับขึ้นมาสูงพอสมควรเลยทีนี้ใครที่ยังจำราคา iPhone รุ่นเก่าไม่ได้เดี๋ยวเรามาอัปเดต iPhone สิบสี่ Pro กันบ้างนะครับ รุ่นนี้เปิดตัวมาที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ส่วนความจุของรุ่นนี้ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ อยู่ที่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ทีนี้ไปอัปเดตราคา iPhone สิบสี่ Pro Max กันบ้างนะครับ เมื่อปีที่แล้วความจุเปิดตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เริ่มต้นที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ส่วนความจุ หนึ่ง เทราไบต์ ซึ่งเป็นความจุสูงสุดเนี่ย ราคาจบอยู่ที่ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ก็ต่างจากรอบนี้ครับ เพราะรอบนี้คาดการณ์ว่าจะราคาสูงถึง แปดหมื่นเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ พอฟังราคาแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สบายอกสบายใจกันแล้วนะครับ ก็ยังไงก็แซวเล่นละครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ราคาตอนนี้เป็นแค่ราคาคาดการณ์เท่านั้น ต้องไปดูค่าเงินบาทกันอีกทีนึงว่า ณ วันเปิดตัวเนี่ย Apple ประเทศไทยเนี่ย เขาจะเปิดตัวราคา iPhone สิบห้า ซีรีส์ทั้งหมดเนี่ย เท่าไหร่กันแน่นะครับ ส่วนตัวคิดว่าความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิกก่อนหน้าที่มีข่าวหลุดออกมา รุ่นนั้นน่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นของ iPhone สิบห้า Ultra มากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นว่ายังไงจะรอ iPhone สิบหก ไหม หรือว่าจะอยู่ iPhone สิบสี่ หรือว่าจะซื้อ iPhone สิบห้า Series กันนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ